เมื่อวันที่ สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ที่ผ่านมา ศูนย์มณโฑและกองทุนลงขันจัดงานเสวนาเครือข่ายเฝ้าระวังภาคประชาชน วิทยุเครื่องแดง พลโทอุดมชัยธรรมสาโรรัตน์แม่ทัพภาคที่สี่ ผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ ได้ให้เกียรติเป็นประธานในการเสวนาและเลี้ยงอาหารมื้อเที่ยงให้กับผู้เข้าร่วมเสวนา วิทยุเครื่องแดงณห้องชัยพฤกษ์ โรงแรมซากุระแกรนด์วิว อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา เพื่อรับฟังปัญหาแนวทางการแก้ไขสถานการณ์การก่อความไม่สงบในอำเภอหาดใหญ่และสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ และในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้ จากเครือข่ายวิทยุเครื่องแดง โดยมีผู้ใหญ่มาร่วมงานและเป็นเกียรติในงานนี้มากมาย สำหรับงานนี้เป็นการสรุปการทำงานของศูนย์มณโฑยุทธศาสตร์การสร้างความเข้าใจให้กับพี่น้องประชาชนทุกหมู่เหล่า เป็นการพูดถึงการเจริญเติบโตการขยายวงกว้างของเครือข่ายวิทยุเครื่องแดง ความประสบความสำเร็จของเครือข่ายวิทยุเครื่องแดง ในพื้นที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา และสรุปเหตุการณ์ในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้
พวกเราตระหนักในความสำคัญของพี่น้องที่ถือวิทยุเครื่องแดงแล้วก็ดูแลหาดใหญ่หาโอกาสมันเหมาะสมไม่ได้ก็พยายามจะคิดกันหลายๆคนว่าเราจะทำยังไงให้พี่น้องเครื่องแดงที่อยู่ในแนวหน้าทุกคนได้แสดงความคิดเห็นได้รับความสุขได้รับการดูแล เราต้องดูแลสารทุกข์สุขดิบกันต้องดูแลไอ้ความไม่สบายใจถือว่าเป็นเรื่องใหญ่นะครับใจเนี่ยเป็นเรื่องใหญ่ที่สุดถ้าดูแลมันให้มีความสุขแล้วงานมันยากลำบากเท่าไหร่ก็ไม่สำคัญเท่ากับทำให้ใจเป็นสุขบางทีทรัพย์สินเงินทองก็ไม่สำคัญเท่าไหร่แต่ไม่มีมันมีปัญหาเหมือนกันใช่ไหมครับไม่มีมันมีปัญหาทรัพย์สินแต่เรื่องใจผมว่าถ้าได้รับการเยียวยาบางทีไม่มีเงินมากไม่มีอะไรมากกันแต่ละสัดส่วนก็ดูแลหน้าที่ของตัวเองฉะนั้นวันนี้ก็คงขอบคุณแล้วก็เราช่วยกันทำหน้าที่เพื่อพี่น้องหาดใหญ่กันหาดใหญ่ตั้งมั่นได้ดีผมก็ลบสบายอยู่ข้างหน้าเนี่ยก็เออหาดใหญ่ไม่โดนแน่นอนแน่ยังไงก็ไม่โดนเพราะว่าพวกเราช่วยกันก็สบายใจ